ค่ะคุณผู้ชมคะที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะเขาก็ได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสุขภาพขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ และหนึ่งในนั้นนะคะก็คือโครงการที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการล้างมือของบุคลากรทางด้านการแพทย์รวมถึงผู้ป่วยด้วยค่ะ จึงเป็นที่มาของ Rama Hand Hygiene Day ที่จัดขึ้นในวันนี้นะคะบรรยากาศด้านในคึกคักมากเลยค่ะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเข้าไปดูด้วยกันเลยค่ะ
คณะกรรมการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาล คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี จัดงาน Rama Hand Hygiene Day ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Hand Cleaning Moving Together เข้าสู่ปีที่ 7 เพื่อเป็นการประกาศว่าชาวรามาธิบดีได้ร่วมกันขับเคลื่อนและรวมพลังสร้าง ให้การล้างมือเป็นวัฒนธรรมองค์กร ด้วยความมุ่งเน้นให้ความสำคัญกับความปลอดภัยต่อสุขภาพของผู้ป่วย โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์วินิต พัวประดิษฐ์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี เป็นประธานเปิดงาน ร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์กำธรมาลธรรม ประธานคณะกรรมการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาล พร้อมทั้งคณะกรรมการโครงการ คณะกรรมการผู้บริหาร ซึ่งได้รับความสนใจจากบุคลากรรามาธิบดี และผู้มารับบริการเป็นอย่างมาก
จุดประสงค์สำคัญก็คือตามชื่องานนะครับ Hand Cleaning Moving Together ก็เราจัดเรื่องนี้มา 6 ปีกำลังเข้าที่ปีที่ 7 นะครับ จุดประสงค์เพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนให้พวกเราบุคลากรชาวรามาธิบดี แล้วก็ประชาชนที่มารับบริการได้ เห็นความสำคัญของการล้างมือคือมือที่สะอาดจะทำให้เราปลอดภัยไม่ติดเชื้อนะครับนั้นบุคลากรที่ดูแลคนไข้จะต้องทำความสะอาดมือในทุกๆโอกาส นะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราทำมาตลอด คือชาวรามาเราเนี่ย ผมเชื่อมั่นในศักยภาพ และเราเชื่อมั่นว่าคนของเราเนี่ยเป็นคนที่มีคุณภาพ แล้วก็มีความปรารถนาดีมีความตั้งใจดีอย่างยิ่งกับผู้ป่วยที่มารับบริการในโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นเวลาเราเสนอสิ่งที่ดีๆเนี่ยบุคลากรเรานี่ให้ความร่วมมือดีมากนะครับแล้วก็หวังว่าสิ่งเหล่านี้จะถ่ายทอดไปสู่คนของเรานะครับ รุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นนะรุ่นน้อง รุ่นลูกศิษย์รุ่นลูกหลานต่อไปเป็นสิ่งที่เราทำกันเป็นประจำวัน
กิจกรรมหลักภายในงานประกอบด้วยการพูดคุยแบบสบายๆ ระหว่างผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์กำธรมาลธรรม ประธานคณะกรรมการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาล และหมอโอ๊ค สมิธอารยสกุล ในหัวข้อรู้แล้วต้องทำ เพื่อเน้นย้ำให้ทราบถึงความสำคัญของการล้างมือในบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งจะลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อไปสู่ผู้ป่วย ลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อระหว่างผู้ป่วย และลดความเสี่ยงในการนำเชื้อโรคเข้าสู่ตนเอง
แน่นอนเลยนะครับว่าบุคลากรทางการแพทย์ต้องสัมผัสกับทั้งเชื้อโรคนะครับแล้วก็ต้องป้องกันด้วยนะครับไม่ให้เชื้อโรคจากเราเนี่ยที่นำพามาจากสิ่งแวดล้อมไปติดสู่ผู้ป่วยด้วย เพราะฉะนั้นก็คงเป็นความสัมพันธ์ทั้งสองด้านเลยทีเดียวนะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะครับว่าก่อน2ก่อนนะครับหลัง3หลังนะครับนั่นก็คือก่อนสัมผัสผู้ป่วย ก่อนทำหัตถการนะครับหลังสัมผัสผู้ป่วย หลังสัมผัสสารคัดหลั่งแล้วก็หลังสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมรอบๆผู้ป่วยนะครับต้องล้างมือทุกครั้งครับเรื่องของการล้างมือเนี่ยเป็นสิ่งที่บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะครับแต่ก็คงจะเป็นสิ่งที่ดีไม่น้อยนะครับที่เรามีการกระตุ้นเตือนอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยความเคยชินหรือว่าการทำอะไรที่มันซ้ำๆหรือเร่งรีบเนี่ยอาจจะทำให้เราหลงลืมไป เพราะฉะนั้นเห็นด้วยอย่างมากเลยนะครับที่มีการรณรงค์ให้เรารู้วิธีการล้างมือที่ถูกต้อง แล้วก็ย้ำเตือนถึงขั้นตอน แล้วก็เวลาที่เราต้องล้างมือด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าไม่ใช่แค่ความรู้อย่างเดียว เราต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอด้วย ถึงจะสามารถป้องกันการติดเชื้อให้กับคนไข้ของเราได้นะครับ
สำหรับกิจกรรมภายในงาน Rama Hand Hygiene Day ยังมีการมอบรางวัลพิเศษ 2 รางวัล ได้แก่ รางวัลอาจารย์ประจำภาควิชาที่มีการล้างมือดีเด่น และรางวัลหน่วยงานที่มีการล้างมือดีเด่น โดยกิจกรรมรณรงค์การล้างมือที่ถูกวิธี ที่ทางคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ได้จัดกิจกรรมขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก็เพื่อเป็นการกระตุ้นให้บุคลากรรามาธิบดี ตระหนักถึงความสำคัญของการล้างมือก่อนให้บริการกับผู้ป่วย และเป็นการสร้างวัฒนธรรมการล้างมือ 7 ขั้นตอน ซึ่งจะเป็นการตัดวงจรการติดต่อเชื้อโรคได้เป็นอย่างดี